เอ่อ นี่เดี๋ยวนี้ชอบมีคำถามแบบ
ยังไง
บอก รายชื่อไอ้ตัวที่ตัวเองลงทุนน่ะ
ครับผม
หมายถึงว่า หมายถึงว่ากองทุนนะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูแล้วกัน
ครับ
เอ่อ ถ้าเขาหวังผลเฉลี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ วงเล็บไม่ต้อง แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกปี บางทุน เออ บางปีขาดทุนเยอะ บางปีกำไรเยอะ ผลตอบแทนตามปีปฏิทินอาจจะอยู่ในช่วง ลบสิบห้า ถึงบวกยี่สิบ สัดส่วนตามนี้
อืม
โชว์ดีกว่าวะ
โอเค มา มาดูหน่อยซิ
คุณ อาจารย์ภาพเป็น ChatGPT อีกแล้ว <chuckles>
อืม ตราสารหนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อสังหา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โฮ
เขาบอกว่า rebalance ปีละครั้งด้วย
นะ ครับ ๆ เข้าใจ Rebalance คือ ป ถ้าสัดส่วนมัน มันบิดเบี้ยวอะ เช่น บาง บางสัดส่วนเนี้ยมันเกินนี้ไป มันน้อยกว่านี้ไป ก็ขายไอ้ที่เกินมาเติมไอ้ที่น้อยกว่า อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย Rebalance นะครับ
อืม
เอ่อ เวียดนาม Index NASDAQ Vanguard Healthcare เอ็ม เอส ซี ไอ ด้วย อ๋อ เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging ด้วย โอ้โฮ สุดยอดไปเลย แปดเปอร์เซ็นต์ เหรอ <coughs> ในเนี้ยนะ ตราสารหนี้อะต่ำสุด ในเนี้ย
อืม
ตราสารหนี้อะต่ำสุด แต่เข้าใจไอเดียเขาอะ อาจจะแบบ ตราสารหนี้มันชัวร์ใช่ไหม ก็อาจจะเอาตราสารหนี้อะมาค้ำไว้สักหน่อยนึง อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าตราสารหนี้เนี่ย จริงๆต้องลง detail ด้วยนะว่า <coughs> ตราสารหนี้ประเภทไหนด้วยนะ <laughs> จริงๆต้องมี มี detail ด้วยนะ <coughs> เพราะถ้าเป็นตราสารหนี้ของหุ้นที่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น investment grade อะไรเงี้ย ดอกเบี้ยจะต่ำมาก อาจจะแค่แบบไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะ เออ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
อะไรเงี้ย สามเปอร์เซ็นต์ เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นตราสารหนี้ของมันที่ความเสี่ยงสูงขึ้นเนี่ย บางที yield มันสูงแบบ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มี เออ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มี อันนี้ก็ต้องลง detail นิดนึง แต่ว่า <coughs> แต่เข้าใจ concept นะครับ จริงๆอ่ะ พี่ว่าในภาพรวมนะ ในภาพรวมของกองนี้นะ มันก็ ก็ต้องได้อยู่แล้วแหละ แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ เพราะว่า เอส แอนด์พี
อืม
ห้าร้อย เฉลี่ยก็ สิบ กว่าแล้วอะ สิบ ต้นๆแล้วอะ เฉลี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อะ ใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็ เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market เนี่ย ก็ ก็มักจะโตดีกว่าด้วยนะ ก็มักจะโตดีด้วยนะครับ แล้วก็เวียดนามก็ <coughs> ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ แล้วก็ NASDAQ เนี่ย เบิร์ต NASDAQ เนี่ย โตเร็วกว่า เอส แอนด์ พี อีก NASDAQ เนี่ยโตเร็วกว่า
อืม
เอส แอนด์ พี อีก เออ เพราะมันเวทหุ้นเทคมากกว่า นะ เวทน้ำหนักหุ้นเทคมากกว่า <coughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Vanguard Healthcare นี่ก็ ก็โตดีอยู่แล้วนะครับ โดยรวมที่ว่าก็ ก็น่าจะเกินแหละ แปดเปอร์เซ็นต์ น่ะ
อืม
เพียงแต่ว่า <coughs> พี่คิดว่า Key point จริงๆเนี่ยมันแต่นี่เนี่ยพี่ว่าเขาเขาถามมาได้ค่อนข้างดีนะคือเขาเขียนมาแหละว่าเขายอมรับได้ที่แบบมันจะขาดทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขายอมรับได้อย่างเงี้ยก็ก็พี่ว่าก็ก็ก็น่าจะเข้าใจความเสี่ยงได้ดีพอสมควรนะจริงๆแล้วอะได้ดีพอสมควร
อืม แต่ก็แต่แต่เจ้านี้ไม่บอกไทม์ไลน์มานะว่ากี่ปีถือกี่ปี
อืม ครับอาจจะแบบเหมือนเหมือนเหมือน ดี ซี เอฟ มั้งดูแล้วอะเหมือน ดีซีเอฟแล้วก็ rebalance ปีละครั้ง
อืมไม่แต่อย่างแต่อย่างคราวก่อน แต่อย่างคราวก่อนที่มีคนถามเขาบอกด้วยว่าจะถือสิบปีอย่างเงี้ย
อืม
อืม
<coughs> ไม่แต่พี่ว่าถ้า weight อย่างเงี้ยไม่ซื้อไม่ถือระยะสั้นหรอกเบิร์ตคือพูดตรงๆว่าเคสเนี้ยดูแบบมีความรู้การลงทุนประมาณนึงอะ
อืม
แต่พี่ไม่แต่อาจจะสูงก็ได้นะแต่พี่ไม่ดูดูไม่ออกนะครับแต่รู้สึกว่ามีความรู้มีความรู้ในการลงทุนสูงประมาณนึงอะจริงแล้วอะ
อืมคือในในทางปฏิบัติเวลา weight weight กระจายเยอะๆอย่างนี้เลยเหรอหมายถึงว่า
ใช่ครับ ใช่ๆส่วนมากอะ
จำนวนกองอะ
<coughs> คนที่มีความรู้เรื่องการเงินสูงๆจะเวทแบบนี้เบิร์ต
อืม
ที่เป็นความรู้ทางการเงินนะไม่ใช่นักลงทุนแบบหุ้นอะไรไม่ใช่ วี ไอ นะเบิร์ตนี่ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะแยกกันนะนักลงทุนที่มีความรู้ทางการเงินสูงๆโดยธรรมชาติจะจะเวทน้ำหนักแบบนี้อ่า
อืม
ครับครับอ๋อพี่เคยเรียนกับอาจารย์มาคนนึงอาจารย์ก็เวทแบบนี้ประมาณนี้
อืม
อ่าแต่แค่เปอร์เซ็นต์ก็จะไม่เหมือนแบบนี้นะเผลอๆเวทมากกว่านี้อีก
อืม
อ่าประมาณนี้เขาก็เวทกันอย่างประมาณอย่างนี้แหละก็พอพอคร่าวๆดูออกประมาณนี้ครับ
อืม
ก็คิดว่าได้แหละเพราะว่าจริงๆส่วนตัวก็ดูแล้วจะรับความเสี่ยงได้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 พอสมควรอยู่แล้วอะ